ส่วนใหญ่ก็คือกลิ่นตดจะบางๆก่อนแล้วก็จะมีกลิ่นสาบเหมือนเหมือนอะไรตาย
พี่เจี๊ยบไหวไหมตอนนี้
ปวดหัวจี๊ดเลยค่ะ
ปวดหัวจี๊ด
ผู้ชายคนนั้นนะคะ
ทำอะไรอยู่
นั่งอยู่กับตัวแม่เป็นการเชื่อมโยงกันบางอย่างอะพี่เจ
อืมอืม
แล้วหนูรู้สึกว่ามันมีการสวดอะไรบางอย่างด้วย
อุ้ย มีไหมผู้ชายคนนี้ที่เคยเจอที่เคยได้ยินมา
มีผู้ชายเขาจะชอบเกาะติดกับแม่
อืม
เขามาเกาะติดกับแม่ตั้งแต่ช่วงที่ยายเสีย เปิดประตูไปเห็นยายลงนอนคือเข่าอยู่ที่พื้น
เข่าคุกเข่าอยู่
คุกเข่าอยู่ที่พื้นแต่ว่าหน้าลงไปที่หมอนส่วนแขนยืดอย่างนี้
อ่าฮะ อืม ลงไปอย่างเงี้ย
ใช่
ตายประหลาดมาก
คือตายผิดธรรมชาติ
เสียชีวิตประหลาดมาก
เหมือนคนกราบอะไรเลยอะ
เออ
อยู่ท่าเนี้ย อยู่ท่าเนี้ย
ชี้ชี้เลยฮะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ข้างบน
อยู่ตรงไหนคนสัตว์สิ่งของ
ที่แม่บอกว่าเห็นข้างล่างไม่ใช่คนแต่ข้างบนเป็นคนเนี่ยขาข้างล่างเขาเหมือนนกเหมือนไก่หรือว่ามีสามงามปะคะ
เหมือนครุฑ
เหมือนครุฑ
คือไง
ครั้งแรกที่ที่แม่ได้กลิ่นเขาบอกว่าข้างล่างมันเป็นเหมือนนกเหมือนไก่เหมือนครุฑ
ไม่ใช่ครุฑ
อืม
ไม่ใช่ครุฑ